ครับสวัสดีครับพี่น้องนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมาเก็บเห็ดฟางนะครับ เป็นวันที่สองนะครับ ก็จะงอกที่เดิมนะครับ พี่น้องนะครับ เป็นเห็ดฟางเกิดเองทางธรรมชาตินะครับ ซึ่ง เราก็ไม่ได้ เตรียมนะครับ ก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับนี่รอบสองแล้วนะครับ พี่น้องนะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับเป็นฟางที่มีความชื้นนะครับ แล้วก็ทำให้ดินนะครับ มีความชื้นอยู่ข้างๆกองอยู่ข้างๆต้นไม้ไผ่นะครับ ซึ่งเป็นไม้ไผ่กิน กินโนนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามสำหรับท่านที่ติดตามแล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มาชมนะครับ ขอบคุณนะครับที่มาชมคลิปนะครับเป็น คลิปเก็บเห็ดฟางนะครับ ซึ่ง เป็นเห็ดนะครับที่เกิดเองตามธรรมชาตินะครับ พอที่จะได้แกงนะครับ หรือว่าได้ตำพริกนะครับ ตำพริกนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ อย่าลืม กดไลค์นะครับ แชร์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือต้น ที่เคย นะครับ ทางทิศทิศใต้นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ บรรยากาศนะครับที่นานะครับที่คอกควายนะครับพี่น้องนะครับ ซึ่ง ก็ ปกติแล้วก็นะก็จะทำเห็ดฟางไว้ตรงนี้นะครับ พี่น้องนะครับแต่ปกติปีที่แล้วปีนี้ไม่ได้ทำนะครับ เนื่องจากว่า ไม่มีเวลานะครับ ฝนก็ไม่ค่อยตกนะครับ พี่น้องนะครับทำให้การ ที่ เลี้ยงดูไก่ด้วยเลี้ยงควายด้วยก็ทำให้ ไม่มีเวลานะครับ ฝนก็ไม่ค่อยตกนะครับ ต้องตามฤดูกาลนะครับ มาลองมาเอา เชื้อเก่านะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ไม่รู้ จะงอกหรือเปล่านะครับ ก็ถ้ารดน้ำไปนะครับ ก็ จะทำให้ฟางชื้นนะชื้นนะครับ ลำบากนะครับ ก็น่าจะไม่งอกนะครับ เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ฝนก็ไม่ตกนะครับ ปีนี้ฝนตกน้อยนะครับ ซึ่ง ทำให้ ข้าวปลาอาหารนะครับ ไม่อุดมสมบูรณ์นะครับ ทาง แถบแถบสุรินทร์นะครับ ทางด้านเกือบจะชมพระนะครับ อำเภอจอมพระนะครับ พี่น้องนะครับ ก็บางหมู่นะครับ อาจจะมีฝนตกนะครับ ตกน้อยแต่ว่า ตกเรื่อยๆทำให้ข้าวนะครับ มี การใส่ปุ๋ยหรือรับน้ำได้ดีนะครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม คลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ชมคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ